สินค้าไม่ตรงปกเกิดขึ้นได้ยังไง
สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องอยู่ในความถูกต้องนะคะ
ถูกต้อง แล้วไม่ใช่อะไรลูกค้าก็ว่าเราสองคนว่า
นี่แบบถามเลย
สินค้าส่งไม่ทันแต่ไลฟ์ขายอยู่ได้
เมาฉ่ำยำบันเทิง
สินค้าไม่ตรงปกเกิดขึ้นได้ยังไง แต่พี่อธิบายได้คืออะไรรู้ไหมน้อง ตอนนี้เราเจอปัญหาเดียวกัน คนดูดคลิป ตอนที่เราไลฟ์สดเอาไปรีรัน
เอาไป rerun แบบเป๊ะเลย
แล้วทีนี้แนบตะกร้าของ
คนอื่น
คนอื่น พอลูกค้าได้รับไปแต่ก็ทักมาด้วยนะว่าทำไมของที่ได้รับไม่ตก แล้วก็แบบ
ใช่
หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ปัจจัย ทีนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับ ถ้าเห็น คลิปหรือไลฟ์สดที่เป็นของเพชรกับนันนุ่นในช่องทางไหนที่ไม่ใช่ช่องหลักของเราอย่างเงี้ย
คือ ผลกระทบมันเยอะนุ่นเข้าใจมากว่าทุกคนต้องหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอันนี้นุ่นก็เช่นกันนุ่นก็ทำเหมือนกัน
มันเยอะมากๆ ถูกต้อง
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องอยู่ในความถูกต้องนะคะ
ถูกต้อง แล้วไม่ใช่อะไรลูกค้าก็ว่าเราสองคนว่า
นี่แบบถามเลย
สินค้าส่งไม่ทันแต่ไลฟ์ขายอยู่ได้ ไลฟ์อยู่นั่นเอง ซึ่งทุกคนจะรู้เลยว่าเพชรกับนันนุ่นไม่ได้ไลฟ์เปิดตะกร้ากันมาเนี่ย เป็นอาทิตย์แล้วด้วยนะครับ ซึ่งลูกค้าก็ไปเห็นทางช่องที่ดูด ไลฟ์ของเราไปนะครับ อันนี้เป็นฝากความเห็นใจแล้วก็ให้ลูกค้าช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับ ส่วนทางเรื่องของสินค้า ตอนนี้เรา ไล่เคลียร์สต็อกอย่างที่ทุกคนรู้เลยครับ ตอนนี้ออฟไลน์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ออกบูธหรือเป็นซุ้มต่างๆ เรายุติ แล้วเราก็เคลียร์กันเต็มที่จริงๆ แต่อันเนี้ยที่น่าเป็นห่วงคือกลัวว่าถ้าเกิดว่าเราดูดคลิปไป rerun แบบนี้บ่อยๆเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นกันนะครับ มันมีผลกระทบเยอะมากๆนะครับลูกค้ายังไงฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ